สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้เจอกับนนท์คมมนาวันนี้มีรถใหม่เข้ามาสามคันและเป็นโมเดลตัวอย่างสำหรับคนที่ทำอาชีพช่างไม่ว่าจะช่างแอร์ช่างต่อเติมนะเพื่อนนะดูดีๆสามคลิปนี้เอ้ยใช่สามคันนี้เป็นตัวอย่างที่โคตรดีและราคาโคตรดีนี่คือ Toyota Hilux Revo นะครับ เป็น สองจุดสี่ J Plus Edition แล้วก็คันสุดท้ายนู้นผมบอกเลยว่าไฮไลท์เออเพื่อนๆติดตามไปไปดูกัน สองคันแรกราคาเดียวเลยราคาหมอๆไป สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันแรกนี่ ทะเบียนนี้ น็อตไม่ขยับสักคันผมบอกเลยสามคันนี้โคตรสวยดู เปิดแบบเปิดไม่รู้จะเปิดยังไงแล้ว <laughs> นี่เพื่อนๆดู รถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองผมก็ ตอนแรกจะกลับบ้านอยู่แล้วเพื่อนรีบมารีวิวเลยราคามาแล้วนี่เอาไปใช้ นี่คือ J Plus Z Edition สองคันนะเพื่อนนะโคตรสวยอ่ะไปดู คันแรก เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่แต่ภายในผมบอกเลยโคตรสวย นี่ Smart Cab เปิดไป ก่อนที่มันจะเข้าลานประมูลเพื่อนกุญแจได้สองชุดคันนี้ นี่ ใครมองเห็นแล้วเหมาะกับงานตัวเองรีบโทรมานะ แสนสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรสี่ราคาสามแสนสี่หมื่นเก้าเอ้ยสี่สามแสน สี่หมื่นห้าพันบาทอ่ะ สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ฟังไม่ผิดครับ รถ ปียี่สิบนะ เดินหน้าหกสปีด อ่ะไม่เชื่อดูเอกสารผม นี่ปียี่สิบ สองจุดสี่ ร้อยห้าสิบม้า โคตร สวย ใครอยากได้เอามาใช้ เป็นโครงอลูมิเนียมเสมอหัวเก๋งพร้อมกับตะแกรงเหล็กเป็นตะแกรงเหล็ก ผมบอกเลยว่าตะแกรงเหล็กนี่ไม่ใช่ตะแกรงเหล็กเป็นเหล็ก สี่เหลี่ยมธรรมดานะ มันเป็นเหล็กกลมนะเพื่อนเป็นเหล็กกลมรับน้ำหนักได้ผมว่าเป็นร้อยแน่นอนอ่า ภายในเป็นแบบนี้เป็นชั้นๆวางไว้สำหรับวางของวางอุปกรณ์วางเครื่องมือ หรือไม่ใช้ก็ถอดออกนะครับ มันไม่ใช้ก็ถอดออกเอาไปทำตามตลาดนงตลาดนัดว่าไปเพื่อนเอ๋ย โคตรโดน ลงเล่มหมดนะครับลงเล่มหมดครบๆสวยมาก สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท คันแรกคันที่สองจัดไป ทะเบียนนี้ครับเพื่อน ทะเบียนนี้นะนี่ทะเบียนนี้ทะเบียนนี้แคปหน้าจอมา ก่อนที่มันจะไปลานประมูลอันนี้จะถูกส่งไปที่ลานประมูลจังหวัดอุดรธานีนะ ใครจองก่อนได้ก่อนครับพี่น้องครับ จัดไป นี่น็อตไม่มีขัน เครื่องยนต์โคตรสะอาด ดู นี่แหละครับว่าจริงใจในการขายรถครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกครับ หนุ่มหน้ามนคนไม่นาก้าวเข้าไปสู่องค์กรนี้ผมบอกเลยว่ารถทุกคัน ถูกคัดกรองมาอย่างดี และโคตรคุ้ม โคตรคุ้มราคาเท่านี้มันคือราคาที่ เราจะเอาไปประมูล แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อก็ราคานี้แวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เก็บ ค่าดำเนินการก็ไม่มี ค่าขนส่งก็ไม่มาโอ้ยอ่ะคันที่สองกุญแจ สองดอกเลขไมล์หนึ่งมือเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหกกิโลเมตรเพื่อนๆเอ้ย ไม่มีคำบรรยาย รถปียี่สิบพี่น้อง ฮะ ดูเล่มเลยเนี่ยปียี่สิบ นะครับ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบม้า มีอะไรล็อกเกียร์ครับกันขโมย แจ๋วแจ๋ว จัดไป ไม่ต้องอะไรมาก เนี่ยเพื่อนๆดูน็อต ดู ดู นี่แหละครับคือรถเกรด เอ ที่เรา ที่ผมเองพยายามที่จะเสาะหานะครับแหล่งที่มันเป็นรถ หมดสัญญาเช่าเพราะว่ามันเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับในส่วนของรถ มือสองนะเพื่อนๆนะเราไม่ต้องไปผ่านนายหน้าไม่ไม่ต้องไปผ่าน ยี่ปงยี่ปัวให้มันบวกลงคงราคาบวกแวตให้เราอีกอ่ะคันนี้โคตรสวยเลยอ่ะ คันนี้มีการแบ่งนะครับแบ่งโซนก็คือฝั่งนี้อาจจะเป็นวาง เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นวางของ แบบหนึ่งอย่างนี้เออ ก็มีตัวอย่างให้เพื่อนดู นี่แหละคันที่สอง ราคาเดียวกันนะสามแสน สี่หมื่นห้าพันมาเอาไปใช้ อ่ะคันสุดท้ายไฮไลท์ผมบอกเลยคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนและเป็นค่ายอีซูซุและเป็นปียี่สิบสองครับเพื่อนๆครับทะเบียนนี้นะ นี่ทะเบียนนี้ครับ แล้วบอกว่าโคตรใหม่ น็อตไม่มีขยับนี่เดิมๆจากโรงงาน เดิมๆจากโรงงาน ดูแผ่นเพจใสๆ และที่สำคัญ เครื่องยนต์โคตรนิ่งมากดู ดู แน่นมากๆกันเพื่อนดูเครื่องยนต์ยังกับรถป้ายแดงเออ ยังกับรถป้ายแดง นี่ปียี่สิบสองหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ อ่ะไปดูเลขไมล์ครับ เอาจริงๆเลขไมล์เท่าไหร่ก่อนที่ฝนจะมาเพื่อน กุญแจได้มาหนึ่งดอกนะคันนี้ไม่ได้มาเยอะกว่านี้ ดูเลขไมล์ครับชัดๆไหม เจ็ดหมื่นสามพัน ห้าร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรราคาห้าแสน ราคาห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับพี่เพื่อน เอาไปใช้ครับ ห้าสี่เก้าห้าสี่เก้า ปียี่สิบสอง มีอีกไหมอะสวยแบบเนี้ย นี่เดินหน้าหก speed นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น S นะเพื่อนนะอ่ะผมให้ดูเอกสารนะครับนี่ ปียี่สิบสองชัดๆ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้า นี่แหละครับ โคตรสวย ดูเอา มันใหม่มากครับอันนี้คือรถเพิ่งกลับมาแล้วก็มีออเดอร์ที่จะไปอยู่ที่ลานประมูลจังหวัดอุดรธานีซึ่งเปิดราคาก็เปิดราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่แหละเพื่อนๆเอ๋ย แต่เพื่อนๆต้องไปเสียดอกเออไม่ใช่เสียดอกถ้าซื้อไฟแนนซ์เสียดอกแล้ว เสียค่าแวตค่าดำเนินการ นะครับ ไม่พออีกเสียค่าขนส่งอีกนะครับมันบวกไปเยอะเลยเพื่อนๆดูชั้นวางของ liner ใหม่ๆคันนี้โคตรน่าซื้อ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเอาไปใช้เพื่อนๆเอ๋ยนี่คือ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี ดี ไอ เอ็ม ที เกียร์ธรรมดาปียี่สิบสองโคตรสวยเพื่อนครับสามคันนี้ ใครอยากได้คันไหนแคปหน้าจอส่งมาเหมือนเช่นเคยเบอร์ผมจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอชุดนี้และที่สำคัญคือเป็นทั้งเบอร์โทรจะโทรก็โทรมาเลยนะครับและเป็นทั้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ก็สามารถคลิกและขอรูปเพิ่มเติมในส่วนของสามคันนี้ได้ใครสนใจทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนรีบฝนจะตกสวัสดีครับ